สรุปราคาผักวันนี้วันที่30เมษายน2568ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดซีมุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้นกวางตุ้งใบกิโลกรัมละ10บาทกวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ24บาทกลัมปลีแตงผลกิโลกรัมละ15บาทกลัมปลีม่วงกิโลกรัมละ30บาทกลัมดอกกิโลกรัมละ10บาทกลัมปลีเขียวกิโลกรัมละ8บาท กลัำปลีหัวใจกิโลกรัมละ25บาทคณะต้นกิโลกรัมละ12บาทคณะยอดกิโลกรัมละ14บาทคณะฮ่องกงกิโลกรัมละ70บาทผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ12บาทผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ8บาทผักกาดหอมกิโลกรัมละ30บาทผักกาดแก้วกิโลกรัมละ50บาทผักกาดส้อยกิโลกรัมละ30บาทผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ16บาท ผักบุ Church ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ26บาทผักบุ้งนากิโลกรัมละ40บาทตั้งโอกิโลกรัมละ40บาทผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ60บาทต้นหอมกิโลกรัมละ30บาทต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ50บาทผักชีไทยกิโลกรัมละ70บาทผักชีลาวกิโลกรัมละ80บาทผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ50บาทรากผักชีกิโลกรัมละ80บาทใบสะระแหน่กิโลกรัมละ50บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ30บาทใบโหระพากิโลกรัมละ50บาทใบแมงลักกิโลกรัมละ30บาทใบกุยช่ายเขียวกิโลกรัมละ40บาทใบกุยช่ายขาวกิโลกรัมละ100บาทดอกกุยช่ายหาะดอกกุยช่ายเขียวกิโลกรัมละ80บาทดอกหอมกิโลกรัมละ70บาทใบมะกรูดกิโลกรัมละ50บาทใบชะพลูกิโลกรัมละ40บาทต้นตะไคร้กิโลกรัมละ26บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ50บาทกระชายหัวกิโลกรัมละ40บาทข่าอ่อนกิโลกรัมละ50บาทข่าแก่กิโลกรัมละ35บาทขิงซอยกิโลกรัมละ30บาทขิงแก่กิโลกรัมละ30บาทขิงอ่อนกิโลกรัมละ70บาทพริกขี้หน <ine> ูสวนหอมกิโลกรัมละ120บาทพริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ1 0 0บาทพริกกินดาเขียวกิโลกรัมละ40บาทพริกกินดาแดงกิโลกรัมละ50บาท พริกซุปเปอร์เขียวกิโลกรัมละ45บาทพริกซุปเปอร์แดงกิโลกรัมละ60บาทพริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ50บาทพริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ24บาทพริกยำขาวกิโลกรัมละ40บาทพริกยำเขียวกิโลกรัมละ40บาทพริกยำแดงกิโลกรัมละ50บาทพริกหยวกกิโลกรัมละ24บาทพริกหวานเขียวกิโลกรัมละ70บาทพริกหวานแดงกิโลกรัมละ80บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ80บาทพริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ120บาทพริกขี้หนูยอดสวนแห้งกิโลกรัมละ250บาทพริกกินดาแห้งกิโลกรัมละ140บาทพริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ150บาทพริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ150บาทพริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ260บาทถั่วฝักยาวร่วงกิโลกรัมละ35บาทถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ30บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ9าบบาทถั่วลันเตาหวานกิโลกรลัมละ60บาทถั่วงอกกิโลกรัมละ20บาทลูกน้ำเต้ากิโลกรลัมละ20บาทบวบงูกิโลกรลัมละ44บาทบวบหอมกิโลกรลัมละ20บาทบวบเลี่ม baht, ยมกิโลกรลัมละ24บาทกระเจี๊ยบเขียวกิโลกรลัมละ20บาทชะอมกำลังยี่สบาบาทดอกแครกิโลกรัมลา30บบาทฟักเขียวอ่อนกิโลกรลมละ10บาท ผักเขียวแก่กิโลกรัมละ10บาทมะราขีนกกิโลกรัมละ20บาทมะราจีนกิโลกรัมละ12บาทมะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ50าบาทมะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ40บาทมะเขือม่วงกิโลกรัมละ30บาทมะเขือยาวกิโลกรัมละ24บ่าทมะเขือลายกิโลกรัมละ30บาทมะเขือลิงกิโลกรัมละ28บาทมะเขือสดดิ้งกิโลกรัมละ16บาทมะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ36บาท มะเขือปอกกิโลกรัมละ28บาทมะเขือเทศราชีนีกิโลกรัมละ50บาทมะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ14บาทมะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ5 5บาทมะเขือเหลืองกิโลกรัมละ15บาทมะเขือเทศทอดแดงกิโลกรัมละ20บาทมะละกอดีบกิโลกรัมละ5บาทมะละกอฮอนแลนด์กิโลกรัมละ26บาทแตงกวากลางกิโลกรัมละ16บาทแตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ40บาทแตงร้านกิโลกรัมละ20บาท ฟักทองทองอัมพัยกิโลกรัมละ25บาทฟักทองลายกิโลกรัมละ20บาทฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ25บาทฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละ25บาทแตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ24บาทแตงโมอ่อนกิโลกรัมละ14บาทข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ50บาทผักเกษตรมัดใหญ่มัดละ300บาทดอกสลิดกิโลกรัมละ120บาทผักหวานบ้านกิโลกรัมละ150บาท ผักหวานปลากิโลกรัมละ120บาทยอดผักปลังกิโลกรัมละ7บาทสายบัวลอกกิโลกรัมละ16บาทหน่องไม้ฝรังเขียวกิโลกรัมละ100บาทหัวไชเท้ากิโลกรัมละ11บาทหอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ45บาทกระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ100บาทแครอทไทยกิโลกรัมละ24บาทหอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ30บาทเห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ50บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ65บาทเห็ดฟางเบอร์เล euh ็กกิโลกรัมละ100บาทเห็ดฟางเบอร์กลางเห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ130บาทมะนาวเบอร์เล็กลูกละ2.2บาทมะนาวเบอร์กลางลูกละ4.2บาทมะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ6.6บาทเห็ดกระด้างกิโลกรัมละ160บาทเห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ150บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ130บาทเห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ40บาทเห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ290บาทเห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ50าบาทมะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ40บาทมะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ60บาทหน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ35บาทหน่อไม้ไผ่รั่วกิโลกรัมละ20บาทหน่อไม้ไผ่ดองกิโลกรัมละ30บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรลัมละบ2ถึง15บาทข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรลัมละบ6ถึง18บาทเบือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรลัมละ60บถึง65บาทกล้วยน้ำว้าขาวนวนเบอร์เล็กวีละ15บาทกล้วยน้ำว้าขาวนวนเบอร์ใหญ่วีละ60บาทกล้วยหอมทองเบอร์เล็ก 350บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีกล้วยหอมทองเบือกลาง400บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีกล้วยหอมทองเบือใหญ่650บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีกล้วยไข่จันทบุรีเบือเล็กหวีละ20บาทกล้วยไข่จันทบุรีเบือกลางหวีละ35บาทกล้วยไข่จันทบุรีเบือใหญ่หวีละ50บบาทจบการรายงานสรุปราคาผักครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ราคาของผักฉีไทยนะครับ ย้อนหลังไป1ปีนะครับผมนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับปีหกเจ็นะครับราคาผักชีไทยนะครับจะเริ่มปรับตัวขึ้นนะครับตั้งแต่ต้นตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมนะครับต้นเดือนต้นเดือนเมษายนนะครับก็จะปรับขึ้นนะครับโดยเมื่อปีที่แล้วนะครับสถิติสูงสุด เริ่มปรับขึ้นเมื่อเดือนมีายนี้ก็ร้อยเกือบ2 0 0บาทเลยทีเดียวนะครับประมาณ1 8 0 190บาทนะครับต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนอพฤษภาคมนะครับก็สูงสุดเลยทีเดียวนะครับ2อ0บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับบางแห่งเนี่ยก็น่าจะสูงถึง 250-300บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับแล้วอพอเดือนมิถุนายนก็ค่อยๆปรับลดลงไปนะครับนะครับโดยเดือนมิถุนายนนี่ราคาสูงสุดก็จะอ,อยู่ที่ประมาณ120-30บาทนะครับต่อกิโลกรัมไปเริ่มปรับขึ้นอีกประมาณเดือนสิงหาคมนะครับก็ร้อย ห0าบถึง60บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ไปสูงสุดนะครับไปสูงสุดอยู่ที่เดือนกันยายนนะครับอ่า220บถึง230าบาทต่อกิโลกรัมนะครับนะครับหลังจากนั้นก็จะค่อยๆปรับลงนะครับไปสู่สภาวะปกตินะครับก็คือประมาณ80บาทต่อกิโลกรัมนะครับ สรุปก็คือนะครับราคาผักชีไทยอาจจะเริ่มปรับขึ้นนะครับในเดือนมีสายนนะครับแล้วก็ไปสูงสุดที่เดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ปรับลดลงนะครับแล้วก็จะไปปรับขึ้นอีกในเดือนสิงหาคมนะครับ ก็จะสูงถึง200กว่าบาทเลยนะครับต่อกิโลกรัมนะครับนี่คือสถิติเมื่อปีที่แล้วนะครับของผักชีไทยนะครับท่านใดสนใจก็อ,อยากจะปลูกหรือว่าปลูกอยู่แล้วก็อลองลองบริหารจัดการดูนะครับว่า,าจะทำยังไงให้มีผักชีไทยนะครับออกในช่วงนี้นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ สภาพสภาะอากาศนะครับไม่ค่อยเอื้อมนวอยนะครับอากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับวันหนึ่งสามฤดูเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีพวกเพลี้ยะมะแมลงต่างๆนะครับระบาดมากเลยทีเดียวนะครับต้องอดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับาบางสวนก็จะใช้สารเคมีเยอะนะครับก็จะทําให้ต้นทุนน้นสูงขึ้นนะครับก็ ดูแลกันดีๆนะครับผมนะครับครับวันนี้ก็ขอจบคลิปว้เพียนเท่านี้นะครับก็ฝากทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับพบก,กันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ